ลองเปิดใจเริ่มทานดู แต่ว่าในใจก็ยังมีแอนตี้เล็กๆ คือแบบ เอ้ย มันจะได้ผลจริงไหม จากที่เราเคยรู้เรื่องอาหารเสริมมันจะมีพวก สะสมอะไรในตับในไตอย่างเงี้ย ก็กลัว ก็หาข้อมูลเยอะอยู่เหมือนกัน แล้วก็ถึงได้ลองเปิดใจทาน น่าจะประมาณเดือนกรกฎาหลังจากที่ ไปตรวจสุขภาพมา ค่าตับ สูง170กว่า ซึ่งหมอบอกว่าซีเรียสมาก แล้วก็มีเรื่องไขมันพอกตับ ก็เริ่มทาน เริ่มเปิดใจทานซองแรก ทานไปกลางคืนก่อนนอน พอตื่นเช้ามารู้สึกว่าตัวเองครั่นเนื้อครั่นตัว เป็นไข้ ก็เลยแบบไอ้สิ่งที่เราจะเปิดใจอ่ะ เราก็ใจเสียไปเลย ว่าอะไรอ่ะทำไมอยู่ๆปกติเราแข็งแรงอ่ะ แล้วพอกินปุ๊บหุยอะไรอะไรก็มาหมดตัวร้อนเป็นไข้ปวดตัว ซึ่งปกติเราไม่เคยมีไข้ไม่เคยเป็นหวัดมานานมาก คิดว่าเราแข็งแรงมาตลอด พอมากินตัวนี้อ้าว ถอดใจตอนนั้น แต่ว่าพี่ปันน่ะ บอกว่าให้ลองให้สู้ให้กินต่อไป อ่ะก็กินก็กินตามที่พี่ปันบอกวันละ2 ซอง3 ซองบ้างแล้วแต่เป็นคนที่กินไม่มีวินัยจริงๆยอมรับ ก็กินตามพยายามกินทุกวันแหละ แต่ก็มีลืมบ้าง ความแอนตี้จาก 100%เริ่มค่อยๆลดลง แล้วก็ไปตรวจ ค่าตับอีกน่าจะประมาณเดือน 10เดือนตุลา ค่าตับเริ่มลดลงเหลือประมาณ150กว่าๆก็ยังคงกินไปเรื่อยๆเพราะว่ารู้สึกว่า มันมีผลทำให้ค่าตับลดลง ทีนี้พี่ปันเคยแนะนำตั้งแต่ตอนแรกว่า ถ้าเรากิน การที่เราหมดประจำเดือนโดยที่ยังไม่ถึงวัยอันควรอ่ะมันจะไม่ดีต่อสุขภาพเรา แล้วพี่ปันก็การันตีเหมือนกึ่งๆว่าการันตีแหละว่าถ้าเรากินไปสัก3 เดือนหรือ6 เดือนประจำเดือนน่าจะมาถ้ามันยังไม่ถึงวัยที่จะต้องหมด ตอนนั้นก็เลย เหมือนท้าทายในใจเล็กๆถ้าหากว่าประจำเดือนมาจริงจะเชื่อ แล้วสุดท้ายกินไปประมาณน่าจะ3 เดือนแหละตามที่พี่ปันทำนายไว้แหละ ประจำเดือนมาคือตกใจมากมาได้ยังไงแล้วก็เลย ตั้งแต่นั้นก็โอเคเชื่อ 100% แล้ว จนถึงตอนนี้กินมาได้กรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกา กินมาได้ประมาณ6 เดือน ไปตรวจตับเมื่ออาทิตย์ที่แล้ววันที่10 กุมภา ค่าตับเหลือ94
มีผลให้ดูไหมคะ
อันนี้ค่ะ
โอเคเห็นค่ะ
แล้วก็ อันนี้เป็นที่โอจดบันทึกไว้อะค่ะ
อ๋อโอเคที่ส่งไลน์มาให้ดูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ side effect ที่กินวันแรก ก็มีเรื่องของมีไข้ หนาวปวดตัว แล้วก็ที่เคยตัดอยู่นะพี่เนาะก็มันมีปวดที่ตำแหน่ง ชายโครงขวา
ตรงที่ตับอะค่ะที่บอกว่าตับเต้นเป็นยังไงคะ
น่าจะปวด ตับมันเต้นตุบๆในตับมันเต้นตุบ
จากที่กินมากี่วันคะตอนนั้นที่ตับมันเต้น
ๆน่าจะประมาณเดือนหนึ่งได้นะพี่แล้วก็ถ่ายท้อง
ค่ะ
ถ่ายเยอะ ปกติคือเป็นคนถ่ายง่ายอยู่แล้วด้วย
กี่ซองนะคะที่มันถ่ายเยอะมาก
น่าจะอาทิตย์หนึ่งอะค่ะประมาณ
ค่ะ